จะอยู่ระดับไหนนะครับแต่ขอให้ได้มารู้จักพริตินและใช้พริตินในการดูแลสุขภาพมันก็สามารถที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กลับมาดีขึ้นกว่าเดิมได้ถึงแม้จะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นไตเรามีอยู่สองข้างอย่าให้สูญเสียไประดับการกรองของไตประสิทธิภาพการกรองของไตขอให้มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักตั้งแต่วันนี้ไม่นั้นเราจะสูญเสียนะฮะกระบวนการฟอกของระดับ ไตมันก็เหมือนเครื่องกรองน้ำครับถ้ามันเริ่มตัน นะครับมันก็ประสิทธิภาพในการกรองของเสียออกจากเลือดมันก็จะเสียเสียหายไปนะเพราะฉะนั้นระดับการกรองของไตเนี่ยมันส่งผลครับถ้าประสิทธิภาพในการกรองนะครับมันเหลือน้อยนะฮะมันเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเออเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เตรียมฟอกนะฮะพอฟอกแล้วจะไม่มีโอกาสคือการสูญเสียอวัยวะไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาใหม่ไม่ได้แต่ถ้าอยู่ในระดับที่เตรียมจะฟอกแต่เรากลับมารู้จักวิธีการดูแลระบบเลือดกลับมาฟื้นฟูซ่อมสร้างเซลล์ได้เนี่ยมันก็กลับลดระดับของการ ประสิทธิภาพนะครับของอวัยวะมันก็ฟื้นฟูซ่อมสร้างได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรู้เรียนรู้กันให้เกิดความเข้าใจ นะครับว่า อวัยวะที่เราสูญเสียไปเนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไรเราช่วยกันแก้ไขที่ต้นเหตุนะครับความรู้วันนี้นะครับไม่ว่าเราจะใช้ในการดูแลคนในใกล้ตัวเราหรือตัวเราหรือคนที่เราจะต้องดูแลในอนาคตอย่างเช่นลูกค้าต่างๆความรู้ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยนะครับมีโอกาสมากขึ้นนะฮะต้นเหตุของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หลักๆเลยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกิดจากการที่กินยาเยอะนะครับการที่กินยาเยอะบางครั้งก็สุดท้ายยาเนี่ยมันเป็นสารสังเคราะห์นะครับมันก็จะตกค้างที่ตับขับออกที่ไตสุดท้ายแล้วตับก็ไม่ไหวไตก็เริ่มไม่ไหวเพราะฉะนั้นการกินยาเยอะเนี่ยสาเหตุหลักๆมันก็มาจากโรคประจำตัวนั่นแหละครับคุณหมอไม่ได้บอกนะฮะคุณกินยาต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคุณจะต้องฟอกไตแน่ๆคุณหมอไม่ได้บอกตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันนี้ถ้าเรามีปัญหาตรงนี้ครับเกี่ยวกับระบบเลือด พึงระลึกไว้เลยครับถ้าเราไม่เข้าใจและไม่ดูแลวันนี้อนาคตได้ฟอกแน่ๆเพราะไตมันคือปลายปัญหาของสุขภาพต้นเหตุมันเกิดจากระบบเลือดนะครับความดันโลหิตสูงไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดหรือเกิดจากความหนืดของเลือดการดื่มน้ำน้อยหรือการนอนหลับพักผ่อนน้อยสุดท้ายไปหาหมอเมื่อความดันสูงคุณหมอก็จ่ายยา นะครับ พอเริ่มมีปัญหาสุขภาพเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคุณหมอก็จ่ายยาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะของเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงไปหาหมอคุณหมอก็จ่ายยาถ้ามีไขมันด้วยก็จ่ายยาสุดท้ายก็กินยาเป็นกรรมเป็นกรรมเสร็จแล้วมันก็คือภาพเดิมครับตับเริ่มมีปัญหาไตก็เริ่มมีปัญหาสุดท้ายไตก็ไม่ไหวแล้วนะครับไตไม่ไหวไตไม่มีประสิทธิภาพในการกรองของเสียออกจากเลือดแล้วจะทำยังไงล่ะครับ เมื่อมันไม่มีประสิทธิภาพในการกรองของเสียออกออกจากเลือดได้ก็ต้องเอาเลือด นะครับออกมากรองข้างนอกครับเอาเลือดออกมานะครับก็คือเรื่องของการฟอกนั่นเองนะฮะเอาเลือดออกมาทำความสะอาดทำให้เลือดสะอาดไม่นั้นชีวิต อยู่ไม่ได้ครับนะฮะเลือดมันคือตัวนำพาสารอาหารไปสู่เซลล์ไปดูแลองค์รวมของร่างกายเรา เลือดมันไม่สามารถนำพาสารอาหารไปเนี่ย จากไต เริ่มมีปัญหานะฮะขอโทษทีลูกค้าโทรมา เริ่มเริ่มมีปัญหานะครับอวัยวะต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราต้องดูแลลึกระดับเซลล์เราต้องดูแลที่ต้นเหตุของของปัญหานะครับคือการดูแลซ่อมสร้างอวัยวะและปรับสมดุลระบบเลือดนะครับแล้ววิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับเราไม่ต้องไปค้นหาให้มันยุ่งยากวันนี้เราอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องวันนี้เราอยู่ในสิ่งที่ควรที่จะเป็นนักวิจัยใช้เวลาค้นคว้าวิจัยมานานแสนนานกว่าจะค้นหาความตอบให้ได้ว่าการที่เราจะดูแลสุขภาพเราต้องไปดูแลที่ต้นเหตุการรักษาของแผนปัจจุบันก็ปล่อยไปตาม กระบวนการของคุณหมออยู่แล้วนะครับเขามีกระบวนการในการจัดการปัญหาสุดท้ายก็ต้องกินยายาก็ต้องกินครับการรักษาก็ต้องดำเนินต่อไปแต่การดูแลเซลล์ดูแลร่างกายการปรับสมดุลต่างๆเนี่ย ผู้ป่วยหรือตัวเราต้องดูแลเองนะครับการดูแลเซลล์เราต้องดูแลเองเพราะฉะนั้นการดูแลเซลล์เนี่ยครับ มันจะต้องใช้สารอาหารที่มีคุณค่าครับสารอาหารสกัดที่พร้อมนะครับที่พร้อมเข้าสู่เซลล์นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นสารอาหารโมเลกุลเล็กและพร้อมเข้าสู่เซลล์นะครับแล้วที่สำคัญคือในเลือดนั้นก็ต้องมีตัวนำพาเข้าสู่เซลล์ไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์ไม่ว่าเป็นวิตามินต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับสารอาหารดีแล้วก็ต้องมีตัวนำพาเข้าสู่เซลล์เมื่อเข้าสู่เซลล์แล้วก็ต้องมีออกซิเจนในกระแสเลือดเพื่อทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมกระบวนการซ่อมสร้างเซลล์มันจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุด ตอนนี้สารอาหารที่ครบองค์รวมมีทั้ง วิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนสิ่งที่จำเป็นต่อการซ่อมสร้างเซลล์นะครับแล้วก็มีในเรื่องของเอนไซม์วิตามินต่างๆในตัวนำพาแล้วก็ออกซิเจนเราก็ได้จากอากาศแล้วก็มีผลิตภัณฑ์บางตัวที่สามารถเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดให้กับผู้ป่วยได้ด้วยเพราะฉะนั้นตัวพอลิตินสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้เนี่ยมันคือคำตอบที่ใช่และง่ายนะครับเพราะฉะนั้นสารอาหารครบองค์รวมบวกกับองค์ประกอบต่างๆทำให้สารอาหารซึมเข้าไปสู่เซลล์ร่างกายก็จะมีกระบวนการปรับสมดุลนะครับแล้วก็มีการซ่อมสร้างเซลล์โดยธรรมชาติครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่นักวิจัยค้นพบนี่คือสิ่งมหัศจรรย์นะฮะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาแต่นักวิจัยค้นพบว่าการที่คนเราจะมีอายุยืนยาวนะครับเซลล์ต้องแข็งแรงครับร่างกายมีขบวนการซ่อมสร้างอย่าลืมนะครับธรรมชาติของของร่างกายเราเซลล์ทุกเซลล์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตครับเขามีอายุของเขาอยู่ครับสิบกว่าวันยี่สิบกว่าวันแล้วแต่ว่ากลุ่มเซลล์ไหนจะจะมีอายุเท่าไหร่พอเขา ถึงวัยเขาถึงหมดอายุเขามันก็มีกระบวนการผลัดเปลี่ยนเซลล์มีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาแต่มันสำคัญตรงที่ว่าในแต่ละวันนะครับ อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเพียงพอต่อเซลล์หรือเปล่าวันนี้ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพ เซลล์เราได้รับสารอาหารหรือเปล่า ระบบภูมิคุ้มกันเราได้รับสารอาหารหรือเปล่าเม็ดเลือดขาวที่คอยจะปกป้องชีวิตเราเนี่ยเขามีสารอาหารของเขาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นพอลิตินคือสูตรสารอาหารพอลิตินจะมีหลายสูตรนะครับเราก็ต้องเข้าใจแต่ละสูตรทำหน้าที่อะไรนะครับเพื่อที่จะปรับสมดุลระบบร่างกายระบบกลุ่มเซลล์ไปพร้อมๆกันเพราะปัญหาสุขภาพโรคไตนี่คือปลายปัญหาแต่โรคไตเนี่ยทำลายอวัยวะทำลายระบบร่างกายไปสารพัดระบบแล้วเพราะฉะนั้นการทานโปรตีนให้เกิดประโยชน์นะครับอย่างน้อยสามสูตรสี่สูตรครับ ดูแลไปพร้อมๆกันเลยครับยิ่งเยอะยิ่งดีครับห้าสูตรหกสูตรก็ยิ่งดีเพื่อที่จะให้ร่างกายฟื้นตัวองค์รวมทั้งร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นสารอาหารโปรตีนคือโภชนเภสัชคือสารอาหารเข้าไปฟื้นฟูบำบัดเซลล์นะครับการรักษาเซลล์คือสิ่งที่ จะช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสมากขึ้น เราไม่ได้รักษาโรคนะครับโรคเป็นหน้าที่ของคุณหมอนะครับการรักษาแผนปัจจุบันยังมีความสำคัญในการรักษาโรคต่างๆรักษาอาการต่างๆแต่โปรตีนดูแลทำให้ผู้ป่วยต่อสู้กับตัว ต่อสู้กับโรคด้วยตัวของผู้ป่วยเองไม่ว่าจะเป็นเซลล์ที่แข็งแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นแล้วระบบภูมิคุ้มกันก็จะมาจัดการปัญหาทุกปัญหาให้กับตัวของผู้ป่วยเองนะครับนี่คือกลไกครับการฟื้นฟูแล้วธรรมชาติสิ่งเหล่านี้จะกลับคืนมาเลือดดีขึ้นมีเม็ดเลือดแดงมีเม็ดเลือดขาวการไหลเวียนโลหิตดีนะครับมีออกซิเจนมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วก็เซลล์ครับอวัยวะได้รับการฟื้นฟูบำบัดนะฮะเซลล์ที่เสื่อมกลับมาแข็งแรงถ้าเราไม่ดูแลเซลล์เสื่อมเซลล์มันก็จะตายนะครับไอ้เซลล์ตายเนี่ยมันคือการสูญเสียอวัยวะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอยู่ระยะไหนก็แล้วแต่การเริ่มต้นดูแลเซลล์ที่เสื่อมวันนี้คือโอกาสของผู้ป่วยที่จะมีสุขภาพดีในอนาคตนะเพราะฉะนั้นสูตรโปรตีนเรามีหลายสูตรเราก็แนะนำหรือเราใช้ให้เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นสูตรแรกที่อยากแนะนำก็คือเรื่องของการดูแลดีท็อกระบบเลือดทำความสะอาดโดยเฉพาะโรคไตเนี่ยเลือดมันเสียหายอยู่แล้วเลือดมันเป็นกรดเลือดมันมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในกระแสเลือดมากมายตับก็เริ่มมีปัญหาเยอะแยะเพราะฉะนั้นการทำให้เลือดสะอาดขึ้นโดยการใช้ตัววิดกัสเพื่อทำให้เลือดสะอาดขึ้นแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดสูตรนี้เมื่อเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดได้เนี่ยมันจะส่งเสริมให้สารอาหารโปรตีนสูตรอื่นทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่าลืมนะครับขบวนการซ่อมสร้างเซลล์ต้องมีออกซิเจนนะครับออกซิเจนจากผู้ป่วยที่สูดทางอากาศนะครับกับออกซิเจนที่อยู่ในเลือด เกิดการสร้างในกระแสเลือดเองตรงนี้จะทำให้เกิดการฟื้นฟูบำบัดเซลล์ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สูตรที่จะดูแลเพราะขบวนการปัญหาของสุขภาพนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของโรคไตหรือโรคอื่นเนี่ยเซลล์ต่างๆมันเกิดการอักเสบครับเซลล์ต่างๆมันกำลังอ่อนแอครับเพราะฉะนั้นการลดการอักเสบของเซลล์เนี่ยนี่คือหยุดขบวนการทำลายครับถ้าหยุดขบวนการทำลายได้ขบวนการซ่อมสร้างเซลล์เพราะโปรตีนเนี่ยคือสารอาหารที่อยู่ในโปรตีนในแต่ละสูตรเขาทำหน้าที่ในการฟื้นฟูบำบัดเซลล์อยู่แล้วแต่สำคัญต้องหยุดขบวนการทำลายการใช้สูตรโพลิตันจึงเหมาะในเรื่องของการดูแลหยุดการทำลายแล้วก็ที่สำคัญคือโพลิตันเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการ ฟื้นฟูซ่อมสร้างดูแลอวัยวะด้วยเพราะมันมีโปรตีนคือสารอาหารละอองเกสรดอกไม้อยู่แล้วก็ทำให้เกิดการซ่อมสร้างอวัยวะคือการซ่อมสร้างเซลล์ไตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสูตรนี้มีความสำคัญนะครับแล้วที่สำคัญคือที่ผมย้ำอยู่ตลอดตั้งแต่ต้นคือเรื่องของการปรับสมดุลระบบเลือดนะครับไม่ว่าเลือดนะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีปัญหาเนี่ยจะมีความดันอยู่แล้วแต่จะดันจากอะไรก็แล้วแต่หนึ่งในนั้นก็คือการดันจาก เขาเรียกว่าดันจากไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็หลอดเลือดที่มีความเปราะบางนะฮะบางคนอาจจะมีจากเบาหวานอาจจะมีอะไรกว่าจะมาถึงการดูแลตรงนี้การเปราะบางของหลอดเลือดเนี่ยการใช้สูตรโพลิทอม จึงเป็นสูตรที่สำคัญนะครับในการที่จะดูแลโครงสร้างของระบบเลือดดูแลหลอดเลือด นะครับแล้วก็ปรับสมดุลทำให้เลือดนั้นมีการไหลเวียนที่ดีมีอนุมูลอิสระในการที่จัดการปัญหามีสารต้านจัดการกับอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นสูตรโพลิทอมก็เป็นสูตรที่มีความจำเป็นนะครับส่วนโพลิทอนนะครับแน่นอนครับบางปัญหาเนี่ย จะมีผู้ป่วยที่มีภาวะของน้ำตาลในเลือดสูงนะครับระบบภูมิคุ้มกันต่ำเพราะฉะนั้นสูตรโพลิทอนก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้อินซูลินนะฮะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการนำพาน้ำตาลในกระแสเลือดเข้าสู่เซลล์ ส่วนหนึ่งอนุมูลอิสระเป็นตัวทำลายทำให้เซลล์เกิดการอักเสบเพราะฉะนั้นสูตรโพลิทอนก็เป็นสูตรที่มีสารต้านค่อนข้างสูงมันก็จะจับอนุมูลอิสระไปกระบวนการทำลายเซลล์มันก็จะไม่เกิดขึ้นมันก็จะร่วมกันร่วมกับตัวโพลิตันร่วมกับโพลิทอนร่วมกับโปรตีนสูตรอื่นก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในการนำพาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เนี่ยแล้วน้ำตาลในกระแสเลือดมันลดลงนะครับแล้วสูตรนี้มันมีผลต่อการสร้าง เอ็น เค เซลล์นะเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต เอ็น เค เซลล์ก็จะช่วยในการป้องกันการติดเชื้อเพราะภาวะของผู้ป่วยโรคไตเนี่ยการติดเชื้อแทรกซ้อนมันจะมีเพราะฉะนั้นใช้สูตรนี้ก็จะมีประโยชน์กับผู้ป่วยด้วยนะครับแล้วก็ในหลายๆรายก็เริ่มมีปัญหาอวัยวะอื่นเริ่มเสียหายอย่างเช่นหัวใจนะครับแล้วการใช้โพลิเทนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ทำให้การ boost เซลล์การซ่อมสร้างเซลล์การสร้างพลังงานภายในเซลล์มันก็จะส่งเสริมให้กระบวนการซ่อมสร้างอวัยวะไตนะครับแล้วก็อวัยวะหัวใจนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นพลังงานของเซลล์ก็จะดีมากขึ้นเพราะผู้ป่วยในส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะครับก็การทานโพลิเทนด้วยเนี่ยก็จะส่งเสริมหรือบางรายอย่าลืมนะครับ เสียหายก่อนนะนะครับแล้วมันมาถึงจะถึงไตได้เพราะฉะนั้นบางคนก็มีปัญหาจากตับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถวิเคราะห์นะครับการสอบถามการพูดคุยเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องแก้ปัญหาที่ตับด้วยเช่นเดียวกันเคสแต่ละเคสมีความแตกต่างกันแต่อย่างน้อยนะครับสูตรพื้นฐานสามสูตรสี่สูตรที่ผมแนะนำตั้งแต่ต้นเนี่ยอันนี้ก็ใช้ดูแลฟื้นฟูได้แต่ถ้าใครมีงบที่จะสามารถดูแลอวัยวะตับด้วยก็ดูแลคู่นี้เลยครับ Liver One Liver Two นะครับ แล้วก็นะฮะหรือต้องการเสริมสร้างระบบกันสูตรเหล่านี้เป็นสูตรที่เราเสริมได้อย่างที่ผมบอกนะฮะพื้นฐานสามสูตรสี่สูตรแต่ถ้าเราดูแลสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรยิ่งดีครับระบบร่างกายยิ่งฟื้นฟูนะฮะเอ่ออย่างตัวพอลิแคนก็เป็นกลุ่มดูแลระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยทั้ง เอ็น เค เซลล์ทั้งแมคโครฟาจนะครับปัญหาหนึ่งปัญหาที่ทำให้เกิดการติดเชื้อนะครับก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียการดื้อยาต่างๆเพราะฉะนั้นแมคโครฟาจจะทำหน้าที่ในการเขมือบกินเชื้อแบคทีเรียเพราะฉะนั้นการดูแลระบบภูมิคุ้มกันควบคู่กันเนี่ยก็จะทำให้ระบบเลือดเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วป้องกันการติดเชื้อได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็หรือในบางรายและหลายรายครับรู้สึกดูแลแล้วมันไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเลยอยากฟื้นตัวอย่างแรงอย่างรวดเร็วอยากมีแรงอย่างรวดเร็วก็แนะนำครับสูตรมิคโคเลนเป็นสูตรผงชงมีรองเกสรดอกไม้แล้วก็มีสารสารสกัดอื่นเสริมประสิทธิภาพก็ทำให้เกิดพลังงานนะครับก็ทำให้กระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉง ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถประยุกต์นะครับนำมาใช้ได้คือพอลิตินผมผมมองดูว่ามันไม่มีสูตรมาตรฐานสากลหรอกแต่เราจัดสรรนะฮะยิ่งกินมากสูตรยิ่งดีนะครับแต่สูตรนั้นก็ต้องส่งเสริมให้เกิดประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยด้วยหรือบางรายก็อาจจะมีปัญหาถึงระบบ ระบบขับถ่ายนะครับเพราะมันเชื่อมกันตับเริ่มเสียหายการผลิตน้ำดีมาหานะฮะตับเสียหายยังยังไม่ถึงไตเลยฮะตับเสียหายก่อนมันส่งผลให้น้ำดีผลิตมาหาลำไส้ไม่ได้กระบวนการย่อยกระบวนการดูดซึมกระบวนการต่างก็เสียหายระบบขับถ่ายก็เสียหายการกินข้าวได้น้อยเอ่อตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ตัวผลิตภัณฑ์เข้าไปเสริมได้เพราะฉะนั้นครับการดูแลโรคไตนะครับเรามีสารอาหารซ่อมสร้างและแก้ไขปัญหาแล้วอย่าลืมครับสิ่งที่เราจะต้องตระหนักกันอีกก็คืออย่าสร้างปัญหาใหม่เข้าไปอีกเลือดมันแย่อยู่แล้วในช่วงฟื้นฟูเนี่ยเราต้องดูแลโภชนาการด้วยต้องดูแลอาหารอาหารไหนที่ควรทานไม่ควรทานอาหารไหนที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับตรงนี้เรามีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายเลยค้นหาครับโภชนาการอย่าสร้างปัญหาใหม่นะครับอย่าสร้างปัญหาใหม่นะครับช่วยกันดูแลโภชนาการด้วยแล้วให้เวลาในการฟื้นฟูบำบัดเซลล์